ธรวิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับ MacBook นะครับ แล้วก็ iPhone นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการนำรูปภาพจาก iPhone นะครับ ไปไว้ใน External นะครับ ผ่าน MacBook นะครับ วิธีการนั้นก็ไปชมกันเลยครับเริ่มแรกก็ต่อสายนะครับ USB นะครับจาก iPhone นะครับเข้า MacBook ก็แล้วกัน ในที่นี้ผมใช้พอร์ต Lightning ผ่านพอร์ต USB Type C นะครับต่อเข้าไปเลยครับ
สวัสดีชาร์จแล้วคุณอาทร
เวลาต่อเข้ามาก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับถ้าจะแสดงหน้าจอได้ไหมตอนนี้กำลังอัดผ่านหน้าจอ MacBook นะครับวิธีการนะครับ เมื่อต่อแล้วนะครับก็มาที่ตัวนี้นะครับ Launchpad ตรงนี้ครับ มันอยู่ที่อื่นๆนะครับ แล้วก็มาตัวจับภาพครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ขึ้นมานะครับเป็น iPhone 11 Pro Max นะครับ ตัวนี้เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับปลดล็อก iPhone นะครับ ก็ปลดล็อกเครื่องเนี่ยครับกำลังเตรียมข้อมูลนะครับ นี่คือวิธีการง่ายๆนะครับ ถ้ามี MacBook นะครับ ก็จะง่าย วันนี้แนะนำสำหรับ MacBook ก่อนนะครับ เพราะว่าใช้มานานแล้วครับ รูปอยู่ใน iPhone นะครับ ก็จะประมาณ 20,000 กว่าแล้วนะครับ ก็จะเอาสำรองไว้ที่ External นะครับ บางส่วนก็มีอยู่ในนี้นะครับ มันจะซิงก์กันนะครับ ตรงนี้ครับ นี่มันจะซิงก์มาที่ Mac อัตโนมัติเลยนะครับ นี่รูปทั้งหมดนี้นะครับ ที่จริงมันก็มีในนี้แล้วล่ะ แต่ว่าจะมาแนะนำวิธีการนำเข้าเฉยๆนะครับสำหรับผู้ที่โอเคครับโปรดรอระบบกำลังเตรียมรูปในม้วนฟิล์มของ iPhone นะครับ ตามชื่อนะ เนื่องจากมันเยอะนะครับ ก็จะเอาออกบ้างนะครับ ก็รอจนกว่าจะเสร็จก็แล้วกันนำเข้าไปยังนะครับ จะเอาไปไว้ที่ไหนครับ ก็เลือกที่เก็บครับ เลือกที่เก็บอื่นๆนะครับ ตรงนี้ครับนั่นมาแล้วครับ อื่นๆนะครับ ก็จะไปดูเอทานอลนะครับมาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ครับ ผมต่อเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้ครับปึ๊บ ก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเก็บภาพนะครับ iPhone นะครับผมก็จะเขียน iPhone นี่แหละ นะ iPhone 11 Pro Max ก็ประมาณนี้นะครับ วันที่ก็ใส่วันที่เข้าไปด้วย วันนี้วันที่ 3-12-64 ครับ เครื่องนี้อายุ 2 ปีแล้วครับ สร้าง ก็เลือกครับปึ๊บ นี่ แค่นี้ครับ รูปทั้งหมดก็จะไป หมดเลยนะครับ จะเอาไปหมดไหมครับ ตัวจับภาพทั้งหมด 37,000 โอ้โห มันก็จะไปทั้งหมดเลยอยู่ในเครื่องนี้นะครับ ก็ลองเอาไปทั้งหมดครับ หรือถ้าจะเลือกก็ได้นะครับ ว่าเราจะ เก็บต้นฉบับไหมหรือลบไหมนะครับ หรือลบหลังจากนำเข้าก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่เครื่องซื้อวันที่ 31 เดือน 10 ปี 62 นะครับ ก็เอายังไงดีล่ะ ผมต้องการภาพที่เป็นเซลฟี่ไว้นะครับทำยังไงดี หรือจะลบออกหมดเลย เดี๋ยว ตัดสินใจก่อนนะ ตัดสินใจก่อน ผมจะเอาเข้าทั้งหมดเลยนะครับ เข้าทั้งหมดเลย เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ ไปเลยครับ นี่ ก็จะใช้เวลาสักครู่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมใช้ Canon ที่เป็นM2 นะครับ ก็จะมี speed เยอะหน่อยครับ มันจะไปทั้งหมดเลยครับวิดีโอ ไฟล์ภาพ ไปหมดเลยนะครับ นี่คือวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยใช้วิธีนี้ ท่านก็ลองทำดูนะครับเผื่อ iPhone ท่านใดมี หน่วยความจำเต็ม นะครับ ลบในเครื่องอาจจะช้านะครับ หรือต้องการเก็บไว้ นะครับ ก็ สามารถทำวิธีการนี้ได้นะครับ มัน 30,000 กว่านะครับ ก็คงใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวจะย่อวิดีโอเอานะครับ เครื่องก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ ถ้าใครที่จะต้องการที่จะ เลือกเป็นบางอันบางรูปก็ได้นะครับก็แล้วแต่ ความต้องการของใครของมัน หรือเลือกตามชนิด วันที่ก็ได้ ว่าเราจะเอาช่วงนี้ ช่วงเวลานี้ นะครับ ถ้าเกิดว่า ถ่ายใหม่ล่ะมันเพิ่มเข้าไปใช้วิธีการนี้มันก็จะเอาตัวล่าสุดเข้าไปนะครับ เวลานำเข้านะครับ สังเกตว่าไฟล์ภาพจะเป็น dot นี่นะครับ HEIC นะครับ เป็นมาตรฐานในการ บันทึกภาพของ iPhone นะครับ นี่เป็นวิดีโอนะครับ ถ้าเป็นวิดีโออาจจะช้าหน่อยนะครับ มันเข้าไปหมดเลยนะครับภาพที่อยู่ iPhone ไม่ว่าเราจะดาวน์โหลดจากภายนอกมา จาก LINE จากเฟซจาก Instagram บ้าง หรือจากแหล่งอื่นๆบ้างนะครับมันก็จะมาหมดเลยนะครับตามนี้เลย รูปภาพทั้งหมดเลยนะครับ ผมต้องการเอาไปไว้หมดก่อนนะครับ เผื่อนะครับเผื่อได้ใช้ เครื่องใหม่นะครับ นี่เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ใน Mac อยู่แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับอาจจะ ยาวหน่อยนะครับเพื่ออธิบาย นะครับในการ ทำงานนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการตัวนี้ก็ติ๊กตรงนี้ติ๊กตรงนี้ได้นะครับ ก็ พื้นที่ที่เหลือใน iPhone นะครับเครื่องนี้ มันเหลือประมาณ40 จิกนะครับ ถ้าถ่ายวิดีโอยาวๆมันก็จะเต็มนะครับ เวลาเราทำงานนะครับตัดต่อวิดีโอใน iPhone นะครับ มันต้องใช้ พื้นที่สำรอง เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ใหญ่นะครับ ทั้งจะเก็บงานเก่าแล้วก็งานใหม่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมพื้นที่ไว้เยอะๆนะครับ ไม่ต่ำกว่า40 จิกละอย่างน้อย แต่ว่าผมต้องการให้มันเหลือสัก100นะครับ ผมจะลบเป็นบางส่วน หลังจากที่นำเข้าเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเก็บไว้ใน iPhone ด้วยนะครับ ตัวไหนที่ มันเก่าๆนะครับ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็จะลบ นะครับก็จะลบออกจาก iPhone นะครับ ให้มันเหลือสักประมาณสัก 100 จิกนะครับ ก็ ผมถ่ายทุกวันนะครับวิดีโอถ่ายทุกวัน ถ่ายอัพขึ้น YouTube นะครับ แล้วก็ตัดต่อใน iPhone เลยนะครับ iPhone เครื่องนี้นะครับ ขนาดความจำ256 จิก นะครับ ก็เป็นเวลา 2 ปีแล้วนะครับ ก็ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็เลย จะเอารูปออกก่อนนะครับ ครับก็ ไปลอง เปิดดูนะครับ ไปดูโฟลเดอร์ที่เรานำเข้านะครับไปที่External ของเรานะครับ เราตั้งชื่อว่าอะไรเมื่อกี้ก็เข้าไปดูครับ External ตัวนี้มีขนาด1 เทราไบต์นะครับ นี่1 เทราไบต์ โอ้ภาพทั้งหมดเลยนะครับ มาหมดเลยนะครับเป็นภาพที่เรานำเข้า ดาวน์โหลดจากแหล่งอื่น มาหมดเลย นี่ครับ มาแล้วนะครับ ภาพแคปหน้าจอ แล้วก็ไฟล์อื่นๆด้วยนะครับ AAE เนี่ยนะครับ ไม่รู้เป็นไฟล์อะไรนะครับ มาหมดเลย แล้วก็มีไฟล์ HEIC นะครับ ถ้าเป็น Windows นะครับจะต้องดาวน์โหลดแอปตัวนี้มา ติดตั้งลงในเครื่องด้วยนะครับ มันถึงจะ ดูภาพได้นะครับดูไฟล์ HEIC นี้นะครับตัวนี้ครับ ตรงนี้ โอ้เยอะมากครับ 30,000 กว่านะครับอาจจะใช้เวลานานนะครับ ความเร็วสูงเลยนะครับตัวนี้ อัตราการถ่ายโอนข้อมูลสูงนะครับเป็น Type C นะครับ ตัวนี้ ยอดเลยนะครับ มาหมดเลยนะครับ ไฟล์ภาพ ก็ ครับไฟล์ภาพของ iPhone นะครับนามสกุล HEIC นะครับ HEIC ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ลองขยายดูสิ เป็นภาพถ่ายกลางคืนนะครับ บอกวันที่ด้วยไหม ภาพบอกวันที่ บอกเวลา ขณะนี้นะครับ ก็ เอาละนะครับเดี๋ยวค่อย ชมกันนะครับ กลับคืนนะครับ กลับคืนไปหน้า โปรแกรมนี้นะครับ อ๋อยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับ หลังจากที่เรา ลบเสร็จนะครับเดี๋ยวก็จะอธิบาย นะครับในนี้นะครับมันสามารถ นำเข้ารูปภาพได้หลายวิธีนะครับใน Mac นะครับ เมื่อกี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้กำลัง AirDrop จาก ที่อัดบันทึกนี้นะครับบันทึกหน้าจอนี้เข้า iPhone นะครับ ตัดใน Mac ก็ได้นะครับผมจะลองไปตัดใน iPhone ดูนะครับ นี่คือคลิปที่ ส่งไปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ใน iPhone เรียบร้อยไปทั้งหมดเลยนะครับแป๊บเดียว นะครับนี่อีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่เป็นการนำเข้าจาก Finder นะครับเนี่ยมาเลือกอุปกรณ์นะครับเราก็สามารถที่จะเลือก นำเข้าไปที่ไหนได้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้มันใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบรูปภาพในนี้นะครับใน iPhone เลยนะครับ มันกำลังอ่านข้อมูลนะครับ ใช้เวลานานนะครับ เนี่ย หรือจะเปิดในแอปรูปภาพก็ได้นะครับคลังรูปภาพ แล้วก็นำเข้าในนี้ได้นะครับ การนำเข้าก็ เลือกอัลบั้มได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะนำเข้าไป ในไหน เนี่ย ตัวนี้นะครับ นี่คือเปิดจาก รูปภาพนะครับตัวนี้รูปภาพแล้วก็เลือก iPhone นะครับ ต้องต่อสายนะครับ วิธีหนึ่งก็จะเป็น เนี่ยเข้าตรงนี้ครับแล้วก็มาที่ iPhone ได้เลยนะครับก็เข้าได้เลย เหมือนกันเลยครับ ทำเหมือนกันเลย โอเคครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้คัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ไปชมกันนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไปที่ Ethanol นะครับ M2 นะครับนี่ครับ ภาพ ก็จะมาตามนี้นะครับ ไฟล์ภาพที่เป็น dot AAE นะครับ น่าจะเป็นไฟล์ที่เราแก้ไขนะครับ แก้ไขภาพนี้นะครับ ปรับแต่งภาพนี้นะครับ ไฟล์เหล่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะลบได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใน External เรานะครับ เราก็ลบทิ้งได้เลย แต่ถ้ามีพื้นที่เหลือนะครับ ก็เก็บไว้ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนใน iPhone ของเรานะครับ ก็ไปดูนะครับว่า ภาพที่เราคัดลอกมาก็ยังเหลือเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ลบออกนะครับ ก็ถ้าใครจะลบออกก็ลบออกได้เลยนะครับ ส่วนรูปใน แก้นะครับนี่ตามนี้นะครับ มันก็บอกวันที่บอกเวลา ในคลัง ในโทรศัพท์ของเรามันก็มี ตามนี้เลยนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ใน โฟโต้มันก็ยังไปด้วยนะครับ ผมสำรองไว้หลายที่นะครับ สำรองรูปภาพ ใน Google Photo นะครับ Google Photo ก็ เยอะนะครับ รูป ทั้งวิดีโอเลยนะครับ มันอัพขึ้นไปนี่ครับ ก็ล็อกอินเข้าไปดูก็ได้นะครับ เนี่ยภาพถ่ายนะครับ รูปที่อยู่ใน iPhone ทั้งหมดก็จะขึ้นอยู่ในนี้นะครับ มีทั้งวิดีโอ มีทั้งหมดเลยที่เราถ่ายนะครับ เนี่ยตามนี้เลย วิดีโอยาวๆก็อัพขึ้น สุดยอดจริงๆนะครับ ทั้งหมดเลยรูปภาพใน iPhone ของเราก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับ และจะเก็บไว้ใน External ด้วยนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าจะลบนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็สามารถที่จะลบได้นะครับ เดี๋ยว เอา ภาพเก่าๆนะครับ ก็เลือก ได้นะครับนี่ครับ เลือกตามนี้ถ้าเราจะลบนะครับ เราก็สามารถลบได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกิฟ เป็นกิฟ กิฟนะครับ นี่ ก็ลองลบดู ครับภาพนี้ครับ ก็ไฟล์ภาพตัวเดียวกันแต่ว่าเราคัด เราตัดขอบมันนะครับ ก็ลบที่ถังขยะได้เลยใน iPhone นะครับ ตัวไหนที่เราไม่เอานะครับเป็นภาพเก่าๆย้อนไปนู่น เอาใหม่ๆไว้ก่อน ไฟล์ทิป ไฟล์นี้นะครับเป็น น่าจะเป็นไฟล์ที่แก้ไขได้นะครับ ที่ทำจาก Photoshop นะครับ ส่วนไฟล์ PNG นะครับเดี๋ยวตัวอย่างภาพมันไม่ขึ้น นะ มันเยอะนะครับมัน 30,000 กว่าก็เลย กว่าจะโหลดนะครับ เดี๋ยวจะเลือกลบภาพนะครับเนี่ยตั้งแต่ปี 62 นะครับ แล้ว PNG ผมจะเอาเก็บไว้ก่อนนะครับน่าจะเป็นไฟล์ภาพ เป็นไฟล์ที่บัตรที่ดาวน์โหลดมานะครับพวกนี้ เยอะ ผมจะลบภาพที่เป็น JPG ก็จะเป็นตระกูลเก่านะครับที่ผมย้ายมาจาก iPhone เครื่องเก่านะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ที่นำเข้าจาก มือถือ จากกล้องดิจิตอลนะครับ กล้องที่ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเก่าๆผมจะลบออก แต่ตัวอย่างภาพไม่ขึ้นนะครับ ดูตัวอย่างภาพไปที่ มันขึ้นอยู่แต่ว่ามันโหลดช้านะครับ นี่อย่างเช่นภาพนี้ ลบได้เลยนะครับ นี่ภาพเก่าๆภาพนี้ก็ลบได้เลย ประมาณนี้นะครับ ชอบภาพไม่ชอบภาพไหนก็ลบออกได้เลยนะครับตามนี้ที่ถังขยะ ลบแล้ว อ๋อ แล้วว่าไฟล์เราเลือกแล้วนะครับ ไฟล์เราเลือกทั้งหมดนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอแนะนำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับวิธีการลบ วิธีการนำเข้ารูปภาพ และก็ลบภาพใน iPhone ผ่านเครื่อง Mac ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม